ในสถานการณ์แบบนี้นะคะบอกเลยว่าทุกธุรกิจได้รับผลกระทบอยู่แล้วนะคะแต่ว่านักธุรกิจใจดีคนนี้เขามีน้ำใจให้กับลูกบ้านทุกๆคนเลยนะคะนั่นก็คือนี่แหละค่ะคุณหน่อยนะคะภรรยาของคุณหลุยนั่นเองค่ะบิ๊กบอสแห่งกันตนานะคะดาราวิดีโอนะคะเขาบอกว่าเนี่ยออกมาประกาศลดค่าเช่า
อา
ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ สำหรับผู้เช่าห้องนะคะเนื่องจากเจอผลกระทบจากโรคโควิด สิบเก้า พี่หน่อยสุนทราสังวริบุตรค่ะภรรยาของพี่หลุยส์สยามสังวริบุตรบิ๊กบอสของดาราวิดีโอนะคะได้โพสต์ภาพป้ายประกาศที่เขียนข้อความบอกว่าแจ้งลดค่าเช่าเอาไปเลยลดให้ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ในเดือนเมษายนนี้นะคะ
ค่ะ
พร้อมกับเขียนแคปชั่นว่าขอเป็นมุมเล็กๆแล้วกันที่ช่วยเหลือคนไทยด้วยกันในยามนี้ค่ะคนเฝ้าตึกบอกเลยว่าโอ้โหลูกบ้านรู้แบบนี้ดีใจกันยกใหญ่เลยนะคะแล้วนอกจากนั้นยังไม่พอนะพี่เขาเนี่ยยังส่งน้ำดื่มให้กับลูกบ้านอีกด้วยค่ะก็ถือว่าเป็นเรื่องราวดีๆที่น่าชื่นชมนะคะที่ได้เห็นคนบันเทิงทั้งเบื้องหน้าแล้วก็เบื้องหลังเนี่ยแสดงน้ำใจในยามวิกฤตกันแบบนี้นั่นเองนะคะเป็นกำลังใจให้กับพี่หน่อยเองด้วยนะคะเพราะว่าธุรกิจเขาเนี่ยก็ถามว่าแบกรับภาระเยอะไหมถ้าต้องลดให้ ครึ่งนึงเนี่ยก็เยอะอยู่แต่เขาบอกว่าก็เต็มใจลดให้นะคะเพราะว่าเชื่อว่าลูกบ้านเขาก็ลำบากอยู่เหมือนกันตอนนี้นะคะ
ใช่
สุดยอดเลยพี่
หลาย ๆ คนก็ไม่มีรายได้ไง เพราะว่ารัฐบาลสั่งให้หยุดอยู่กับบ้านนะคะ นี่ก็เป็นอีกหนึ่งสิ่งที่เล็ก ๆ น้อย ๆ ที่จะสามารถช่วยเหลือกันได้นะคะ น่าชื่นชมดี ๆ สุด ๆ เลยนะ
ใช่ค่ะ